ฆ่าเวลาพี่น้อง รอคนงานตัดอ้อยครับ คนงานตัดบ่ทันครับมื้อนี้ เลยให้บ่าวเบิร์ดกับบ่าววุฒิมาหว่านเบิ่งกุ้งฆ่าเวลา บ่าวแดนก็มาครับมื้อนี้ บ่าวแดนอยากได้ดอกบัวบ่ ฮะ อยากได้ดอกบัวบ่
บางหลังหั่นมีดอกบัวอยู่เนาะ
เด้อ มึงเด้อ โทรศัพท์ตกเด้
ปลามันกินเบิด
เงินโทรศัพท์นี่ ไอโฟน 18 พุ้นเด้
จับได้ปึ๊บ ปัง ตีนถีบลงเลย
โอ้ พยายามถ่าย เจ้าบ่ถ่าย เฮายามว่าเฮาหว่านนี่ก็สั่งมีหลาย
มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง
มันได้เฮเป่าเลย
เฮเป่าอะนะ
บ่ได้เบิ่งโดนแล้วกุ้งก็ได้
แม่นปลาตะเพียนลงไปบางนึง
ก็ไปแปดที่ซ้ำเขียนที่เผาเลย โอ้ย ดีเด้ สิยังน้ำปลาบ่ บ่เข้าอยู่ มันเฮ็ดฮูเด้ตรงนี้ โอ้ย เอาบักหอยมาปล่อยคือสิเน่าหมดได้ละบาด แต่ว่าเอามาอีหยัง มาบ่เฮ็ดกิน
บ่ได้จ้ะ
โอ้ ถืกแต่ปลาตองอีหยังวะ
บ่แม่นมันเบากว่าด่างนั่นติ แหด่างนี่
แหนี่มันลงไวกว่าแหด่างนั้น แหบ้านของเฮียนี่ก็คือดีเลย แต่ลงดูกูสิหว่านใส่มึง ลองมันสิถืกบ่
บ่ บ่ก็ตายตัว
ของบ่ตาย น้ำบ่ลึก
โดดลงเลยบ่แดน ฮะ บ่แดนโดดลงเลย
บ่ เจ้าวัดก่อน บ่ได้หยัง
เฮ็ดปลาแหเป่า
บ่ติดครับ
ผู้ใดสิมากินกุ้งได้
มารอเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดสิหมานกว่ากัน มารอลุ้นครับ
ว่าแหก็บ่แตก หันบ่แตก
ตัวเดียว
ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว บ่าวเบิร์ด ใส่ ใส่ ใส่
โอ้ ดูไข่เป็น
โอ้ บ่าวเบิร์ด
ดูไข่มันดูอีก
บ่าวเบิร์ดได้แล้ว
แดงขึ้น ติดมือ เอาไม่เอา เจ้า
เอาลง เอาลงน้ำ เอาลงน้ำ
เนาะ ตัวมันไข่
เดี๋ยวถ่ายรูปนี่
ไข่น่ะ เอาลงน้ำเลย
ถ่ายมา ถ่ายมา เออ ถ่าย ถ่าย ถ่าย
จะถ่ายคนเดียว มันบ่จะเข้ากล้องเด้อคนอ่ะ
มันไข่บ่ได้ ไข่ออกปากกินมาคือเก่า
โอ้ย ตัวมัน
เอามา อุ้ย
เอ้ย โดดลงน้ำเลย
มันมืด
โอ้ย ยังวะ
แต่เช้าแต่ว่าอีหยังมา
เอาถ่ายเอา โอ้ย
เอา เจ้าว่าค่อยสิไปปวดแหง
ปลากินมาคือเก่า ไข่
ได้ตัวเดียวนี่เต้
น้ำมันเลิ
เนี่ย มาถ่ายรูปไปให้พ่อดูนี่ เอาตู้
ของน้ามีกุ้งด้วย
ตั้งแต่นั้นมันกินอยู่เนาะ ตั้งแต่ลูกปลาเนาะกัน
พวน พวน บนอยู่ตรงหน้าไม่รู้เด้อ
บ่
พวน พวน บ่าวเด่น บ่าวเด่นสิหว่านแหพี่น้องเบิ่งเด้อ แม่ง หมาน้อยตกน้ำ บ่าวเด่น บ่าวเด่น บ่าววุฒิ บ่าววุฒิได้แล้วพี่น้อง
ยายเพชรบอกว่า 2 โล เก็บปลายทางหั้นนะ เอ้า ก็ได้ปลาค่อน้อยตินะ บ่แม่น
ปลาค่อติ
ปลาค่อน้อยติ บ่แม่นขาวๆ นี่แหม
อันนี้ปลา
ปลาค่อ ปลาค่อ
ปลาค่อ ปลาค่อ เอาออกเลย
อ๋อ
มาเบิ่งพี่น้อง เพีย
บ่าววุฒิ
กุ้งที่ผมมาเอาลงไว้
บ่าววุฒิได้ปลาค่อ
โอ้โห สุดยอดเลย
ย่าง ย่าง ย่าง
ไปเอานั่นมา
เดี๋ยวถังมาใส่บาตร
โอ้ย ปลาค่อ
ปลาค่อออก
ปล่อยมันนี่ พ่อเกมปล่อยมันนี่
ไปเอาถังมา ไปเอาถังมา
เดี๋ยวถังมา
เดี๋ยวพี่น้อง หางมัน
กุ้ง กุ้ง ว้าว กุ้งขนาด
แม่งได้เลือดเลยบัดนี้
บอกแล้ว บอกแล้ว แพน
แพนด้า
อันนี้พอเป็นกุ้งเด้อ แพนด้า
คือบ่ใส่น้ำมา
บักแพนด้า บักแพนด้า
ใคร
ปอดกล้ามมัน
กล้ามมันเนี่ยในกล้าม
มันหนีบข่อยว่าสัจะเบิ่งดูเอาอยู่ ว่าเป็นตาเลี้ยงให้ เขาขุดบ่อเลี้ยงจักหน่อยบ่ไหวอีก
ขุดบ่อเลี้ยงแต่มันแม่นเลยแหล้ว
เฮ็ดจักให้หน้าหน่อย เพียงหัวเข่านี่แม่ เฮ็ดรองยาวๆ แม่
เฮ็ดบ่อเลือกตัวนั้นก็ได้ บ่ได้เฮ็ดยาวๆ อร่อย บ่เฮ็ดกว้าง
เอารถไถอยู่เอา
มันหนีไปติ
รถไม่ออดติม
มันหนีบ
ว่าง ว่าง
งะกามมัน เออ งะกามได้อยู่นั่น
ใช่ละ
เออ
เอาออกกันหนีบคนตัวมัน
แม่น
ว่างตัวรถ
เอาผ้ามือมาใส่ ใส่แล้วมาก่อดี
อ๋อ
โอ้ย กุ้งกล้าม
กล้ามแม่ กล้ามกล้าม เอ้ยอีหลี
กุ้งกล้ามกล้ามเด้อ บ่คอยย้อนลงเลย ตาย
บ่
เดี๋ยวให้หยัง
เราบ่
เอาออกเลย เอามาใส่ไว้คู่นี่แหละ เอาไปใส่หมู่มันก็ได้นั่น ได้มา
แม่น
ไปเอาน้ำใส่เบิ่ง
อู้ก้าวกุ้ง กินกุ้ง กินกุ้ง กุ้งตัว
ออโต้มาดูเลย สองตัวนี้ตัวใหญ่ กล้ามใหญ่มาก เนี่ยบอกพ่อเอาลงบ่อของออโต้น่ะ มันจะเอากินง่ายหน่อย มันไม่ลึก
พี่ออโต้
นะ
นี่ไง เนี่ย
ข้างล่างตัวนี้
เดี๋ยวจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ
บอกพ่อเอาอันนี้มาลงเลย